สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็ขอแนะนำตัวหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ ชื่อแม่ยุพา บ้านอยู่อุดร กะพอดีหลังบ้านก็สิมีสวนบักนาวอยู่ 70 ต้น เป็นพันธุ์แป้นพิจิตร สิพาย่างไปเบิ่งเนาะค่ะ ป่าบักนาวก็สิอยู่หลังบ้านเฮา ก็สิแบบพอเพียงนะคะ บ่ได้พ่นเคมี ตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบักนาว พันธุ์แป้นพิจิตร ปลูกง่าย ดูแลรักษาง่าย ก็สิปลูกด้วยท่อซีเมนต์ อันนี้ก็ความกว้าง 80 เซนติเมตร หาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไป ดูแลรักษาง่าย กะบ่มีหยังหลายค่ะ ปลูก รดน้ำสม่ำเสมอ เขาก็สิออกหน่วยให้เฮาได้เก็บตลอดปี สำหรับแบบ
เฮาบ่มีท่อแม่นบ่ค่ะ
ลูกดก เฮาเอา
ยางรถยนต์เก่าๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าประหยัดต้นทุนของเฮา เฮาบ่มี เฮาก็เอายางรถยนต์ก็ใช้ได้คือกันค่ะ มันก็สิออกหน่วยออกดอกเรื่อยๆ ออกเป็นรุ่นเป็นรุ่น ได้ขายตลอดปี อันนี้สิให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ตอนกิ่งพันธุ์เอง ศึกษาในยูทูบ เขาก็สิสอนเฮาเลือกกิ่งพันธุ์ ตอนซื้อมาได้กิ่งส่ำนี่ล่ะค่ะ กิ่งน้อยๆ เป็นกิ่งชำ ซื้อมากิ่งละ 70 บาท มาปลูกไว้ ปีหนึ่ง ปีสอง พอปีที่สามมันก็สิเริ่มออกหน่วย ออกหน่วยได้ขายตลอดปี ช่วงเดือนมกรา กุมภา มีนา เมษา ได้หน่วยละ 2 บาท แต่ช่วงนี้ราคามันอยากตกลงแหน่อยู่ ได้โลละ 15 บาท ข้างล่างก็สิเป็นบัวบก เห็นมันงามดีก็เลยปลูกไว้
ต้นมะพร้าวน้ำหอมมี 40 ต้น ปลูกผสมผสานกันไป บักพร้าวนี่ก็ฮอดแต่ได้บ่ทันถึง 2 ปี เดือนธันวานี่ครบ 2 ปีค่ะ อันนี้ก็สิเป็นฟักทอง เริ่มออกหน่วยแล้วค่ะ ปลูกไว้มีสองเครือ ยอดก็ได้เก็บลวกค่ะ หน่วยมันก็ เฮาก็สิได้กินอีก ปลอดสารพิษ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้าไปเบิ่งคลิป คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ